สวัสดีครับชาวเกมเมอร์นะครับพวกผมนักเรียวครับและอยู่ในเกม Dead by Daylight นะครับวันนี้ผมจะมากับลุงกระป๋อมและแพตตี้นะครับเจ้าเก่า แพทมาเร็ว
เอ๊ะบูชายันได้หกพันสี่เองเศร้า
ไม่สามารถเรียกเลขหมาย ได้ในขณะนี้
เรียกได้แพทแพทมาเร็วเร็ว
เลขหมายปลายทางที่คุณเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
ไปที่กูต้องหนีเนี่ยกูไม่ไม่อยากจะไม่คิดว่าจะไม่รอดแน่ๆเลย
เดี๋ยวนะ ปรับปรับเปอร์ก่อน
แพทได้ quest อะไรบ้างอะแพท
ช่วยคนแขวน
หรือช่วยใคร
เนี่ย
มึงหัวเราะอย่างนี้หมายความว่าไง
รู้ใช่ไหมเป้าหมายคือใคร
มึงหัวเราะกันอย่างนี้หมายความว่าไง มาเคลียร์ดิ
เปล่าครับไม่มีอะไรเลย
เคลียร์อะไรพี่กระป๋อมเคลียร์อะไร
มีอะไรลุงพี่แค่ถามธรรมดา
มาเคลียร์เลยได้ยินนะ
เออ
เสียงหัวเราะของพวกเองอ่ะ
เขายังไม่ได้ขำเลยพี่กระป๋อม
ไม่เชื่อ
พี่กระป๋อมเห็นเขาเป็นคนยังไงเนี่ย
อย่างที่พูดอ่ะ
ที่พูดแล้ว
อะไรวะ เขาเป็นคนดี
ผมเราให้เป็นตี้ฉึก
โห
บอกเลยเรื่องไงจำไม่ได้แล้ว
ๆอันไหมเหอะ
ไม่น่าเชื่อ
จริง มันมีเสื้อที่มันดำกว่านี้ไหมเนี่ย ไม่มีแล้ว
แต่ดังเหมือนนี้มึงเอาชุดนี้แพ้จุติ เลือดอาบดังปึ๊ดเลย
ไม่เอาขี้เกียจรี อ่ะเอาอันนี้ดีไหม <laughs>
แล้วแต่
ทำไมรู้สึกว่าเสื้อตัวนี้มันจะสว่างกว่าเก่าวะ เมื่อก่อนมันดำกว่านี้
ทำไมเรายังไม่แวบ
กำลังหาการแข่งขันอยู่ลุง
คลิปตะกี้อัดปะวะ
ไม่ได้อ่านครับไม่เกี่ยว
เออ
อันนี้ก็ไม่ต้องอัดนะ
อัดแล้ว
อะไรวะอัดทำไม
<laughs> อยากเห็นแพตตี้แข่งขัน
เดี๋ยวผมรอดูเดี๋ยวผมรอดู
ทำไมวะจะฟังเสียงเขากรีดร้องเหรอ
ใช่
อะไรอ่ะ
นานๆเราจะได้ยินเสียงกันสักทีนะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
สามคนห้องนายวะ งานธนาคนเดียววะ
มีแรงสิบสามอยู่ด้วยไง
ใครวะ แรงยี่สิบสามคนเนี่ย
ช่องไหนพี่ต้อง
ฮะ
ช่องไหน
ช่องเจ็ด เอช ดี
แป๊บหนึ่งรอเดี๋ยวเดี๋ยว search แบบ
หาช่องเลยหาไม่เจอหรอก ช่องไม่มีใครดู
ดู เมื่อวานก็ดู
อืม ง่วงนี้ก็นอนรอดีกว่าห้องน้ำ
ไปห้องแล้ว
เดี๋ยวไว้มาคนหนึ่ง เกอคิ้วเกอคิ้วจริงป่ะเนี่ยไม่น่าจะ
คนหัวล้านต้องฆ่าก่อน โอ้โหไฟฉายด้วย ไม่ชอบเลยคนหัวล้าน
ลุงครับลุงก็เก็บของใหม่ไม่ใช่ลุงลุงก็เก็บของด้วยแล้วหนีด้วยไม่ใช่ ลุงเอากล่องมาทำไม
ฮะก็ก็ตามนั้นไง
พี่ผมต้องเก็บของใหม่ไหมเหรอ
อืม
ฮะมี
จะทิ้งของแล้วเก็บใหม่ว่างั้นเถอะ ทิ้งของหาในกล่องใหม่ว่างั้น โอ้โหไป
ถามคำเดียวนะคิดว่าจะได้เก็บหรือจะได้หนีเหรอ
ได้
ได้
จองแตกหนึ่ง โอเคป่ะ
อย่ามาแย่ง ไม่เค
ไอ้แตกหนึ่งเป็นของเรา
มาแข่งกัน จะเจอตัวอะไรวะไม่ใจคอไม่ค่อยดีเลย
บอกเลยเจอใครโดนหมด
โดนอะไรพี่กระป๋อม
โดนเสียบอะดิ
<laughs>
มันโหลดใช้ปกติวะ
หลุดแน่
สภาพนี้ชัวร์
ตัวหลุดแน่ๆเลย
อ่ะจบแล้วเลิกเล่น
เฮ้ยโหลดเร็วแล้วว่ะ
อะไรวะ
มันหลอกไปที่ตายใจไม่รู้ลุง
เนี่ย จริงวะ
วันที่บอกอุ้ยหลุดแน่จบเกมแล้วแม่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วิลลี่กิน
ทำไมเกมไม่ทำลายกันงี้วะ
เริ่มโหลดนานแล้ว
หลุดเลยหลุดเลย
โหลดก็เล่นโหลดก็โหลดโหลดก็โหลดโหลดมาอีกรอบหนึ่ง นี่อย่าหวังจะสบายเลย
อย่างน้อยก็ยืดเวลาตาย
<laughs> ยืดเวลาตายนะเต็มแล้ว สรุปไม่ก็ดูตอนนี้แหละ
ลด
เอ้ย พูดอย่างนั้นสิจะรีบผ่าน quest
ทำไมรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลยวะ
โอ้โหด่านนี้ด้วย
ด่าแล้วเนี่ยไม่เคยเล่น
โรงงาน
โรงงานด้วยแม่งเออ ไม่หลุดว่ะ ชัดเจนนะแพท
บอกเลยว่าโคตรเซ็ง
ลุงเปิดกล่องแล้วว่ะ
อือหือ เกลียดเมาส์ตัวเองจังเลย บอกเลยว่าได้ ซื้อใหม่อ่ะวันที่สิบเจ็ดยกเซ็ตทั้งจอยทั้งเมาส์ กล่องวิเศษวันนี้นำเสนอกุญแจม่วง
แจม่วง
อยู่ที่ว่าจะได้ใช้ไหม
จะได้ใช้เหรอ
เงียบปกติลุงไม่อยู่เจ็บหัวใจนะ
ไปปั่นสิครับรออะไรอยู่
เครื่องอยู่ไหน
เฮ้ย โอ้โหแพสซี่ทำงาน
เสียงใครฟาดเลยวะ ข้างล่างกูเนี่ยเอง
โอ้แมวพอ นั่นมีใครย่องอยู่ตรงถังสีฟ้า บอกมานะใคร
ยกไงจะใครล่ะ
โอ้โห ไอ้เพื่อนโดนไว้เพื่อนโดนไว้ โอ้โห
แต่ว่าโอ้โหข้างล่างกูเลยลุง
จะไปตะโกนถามเขาว่าตัวอะไรก็ไม่ได้ซะด้วย มันแขวนล่างว่ะแพท
ไอติม
หายตัวมาแล้วหายตัว มาว่ะ โอ้โหเสียงฟังชัดมาก
ผมไปก่อนนะไปไล่แก๊สก่อน
โอเค
เดี๋ยวเราฟังเสียงกรี๊ดแพทในคลิป
ไปเถอะไป
เดี๋ยวเราฟังอยู่
เสียงกระดิ่งมันไล่เพื่อนใช่ไหม
อย่ามายุ่ง
เขาจะรอฟังนะ
ลุงแมวเด้งนะลุงว่าไง
มาว่ะ
ที่กระป๋อง
อย่าโทษเขานะ มันกระตุกเอง
มันก็ตกเอง โอ้โหข้างบน
บนกระบาลเลย ไปและบนหัวอย่างนี้มันได้ยินชัวร์ จะวิ่งให้เป็นรอยทำไมวะไอ้นกบ้าดิ เดี๋ยวตี
เอ้ยเขามี perk ลอยน้อยอยู่
หัวโล้นคาดว่าจะไม่มีชีวิตอยู่แล้ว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 
อย่าว่า cutie girl
ที่เกิดเขาคือใคร เขาคือโอ้ยเขาคือผู้ชายในร่างผู้หญิงหรือผู้หญิงในร่างผู้ชาย
เขาเจอ
รู้อย่างเดียว
เขาเจอเจท็อฟฟี่
แมวโผล่
มันโดน
แมวเด้ง
เลยลำบากเลยฉากนี้ อยู่บนอยู่ล่างก็ได้ยิน
โอ้โหเด้งรัวๆเลย
เหี้ยกูโอ้ my god กูแล้วลุง
ดีใจด้วย
ดีใจด้วย
เครื่องปั่นไปไหนหมดวะเนี่ย เดินหาเครื่องปั่นไม่เจอ
หวัดดี
อ้าว
หวัดดีสวัสดี
แม่ง ไม่เห็น
อ้าว แมวเด้งวะเดี๋ยว
รอด
มันอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ย
กลับมาทำไม
มันหลงมันหลงมันหลงแพทมันหลงมันหลงมันหลง มันหลง
โอ้โหมาทำไมน่าเกลียด
แพทวิ่งซ่อมแล้วดิเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหเมาส์อยากจะร้องไห้ทั้งจอยทั้งคีย์บอร์ดทั้งเมาส์ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว ไหนวะ โหข้างล่างแล้ว
ไม่รอดแล้วล่ะ
วะ
ถึงก็ วี ไอ พี
ลุง ทำไมลุงเด้ง กูอีกแล้ว หายว่ะ เงามาแล้วมันหายว่ะลุง
มันมาทางนี้มาทางนี้ โอ้โหแมวขึ้นอย่างนี้ ขึ้นไม่เลิกด้วยมึงเกาหลังเกาะหลังก็อยู่วะวะ แมวขึ้นไม่เลิกเลยวะ นั่นไง
โอ้โห
ไปละกูโอ้โหตีตีโม่ด้วยโอ้โหเวนโอ้โหเควสกูเฟลจับจับจับเปียโอ้มืดมืดโอ้ย
เดี๋ยวระเบิดเชื่องมันจะมองลุงไอ้เหี้ยเพื่อระเบิดเลยสัตว์
หลบก่อนเลย รอดปะวะสัตว์ ยังไงยังไงยังไง
แพทเป็นไงบ้างแพทปั่นได้ปะ
ยังไม่ได้ปั่นเสียงตึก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 มาเทียบเลยเนี่ย
กูว่าเลย ไม่คิดว่าสิกูจะวิ่งสวนออกมาโอ้แมวเดียวแมวยังอยู่แมวยังอยู่
เออผมเสร็จแล้วนะ เครื่องนึงแพท แพทเหลือเครื่องเดียวแพท
เฮล เฮล
ไม่ ไม่
เฮลยังอยู่
มาหากูแล้วลุงอ้า
เห็นแล้ว
กูไปชั้นบนแล้ว
อย่ามาทางนี้พี่ต้น
มันไส้ตบโทเทมมันสักที
ลุงครับข้างบนมีเครื่องนึงใกล้เสร็จแล้วลุงหาหาดีหาประตูที่ปิดอยู่ลุง ใกล้เสร็จแล้ว เครื่องนึง
ใจล่มๆนะ
มันลงไปชั้นล่างแล้วเมื่อกี้
เออลงข้างล่างพี่กูวิ่งหนีมาข้างล่างไง
แกะใครวิ่งขึ้นมาตามกูมาเนี่ยตกใจ
กูเองลุง
ไอ้ชี้
ลุงมัน วิ่งไปทางอื่นลุงวิ่งไปทางนึงไปหาใครไม่รู้
อีการ้อง อีกเครื่องอยู่ไหนแพทเร็วทำงาน นั่นไงทำงานจริงด้วย
ทำงาน
ดังฉับเลย
ไอ้เหี้ยโอ้โหหน้ากูเลยแพทมึงทำอะไรของมึง ดู
คุณต้องทำงานเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ลุงฝากลุงแล้วลุง
เรื่องบ้าอะไรมาทางนี้เนี่ยโอ้โหโอ้โหตรงหน้าเลยโอ้โห
โอ้โห
เลวร้ายมากแพทเลวร้ายมากช็อตโอ้ยเฮียเห็นกูด้วยไหมเนี่ย โอ้ยยังยังยัง ลงไปเอาแพทละ
<laughs>
ดีนะหมอบทันเมื่อกี้
มันสะใจมาก
มันหายตัววิ่งไปแล้ว
หลบในตู้โอ้โห
ไหนไม่รู้
แมวน้อยมาหา เดี๋ยวทำไมแมวกระพริบ จะออกไปช่วยแพทแต่ก็มีแมวกระพริบ
ลุงช่วยเองลุงหาลุงหาเครื่องไป
หาไม่เจอ แพทอยู่ใกล้สุดด้วย
มันอยู่ข้างล่างมึงเนี่ย
พี่ต้องมาแล้วพี่ปอม
โอเค
วิ่งไปเลยวิ่ง เอ๊ะ
ข้างบนไม่เจอเครื่องเลยวะ
มันอยู่ข้างล่างหมดลุงแพทมันไล่แพทอะไล่กูวะ ลุงมาอยู่ห้องเพื่ออยู่ห้องน้ำเพื่ออยู่ห้องน้ำ
เล่น
ไม่ปั่นห้องน้ำแล้วลุง
เนี่ยเนี่ยเจอแล้วเครื่องหนึ่ง
สวัสดีแพท
อ้อ
โอ้ตรวจสอบเดี๋ยวนี้ได้สามร้อยเดี๋ยวเนี่ย บอกด้วยมาทางไหน
เดินลงไปข้างล่างลุง
ชิปแล้ว
แพทอายุโอเค ไปดิ คิวไว้นะ คิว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  คิวเร็วมากกูคิวเร็วมากกูคิวเร็วมากบอกเลยคิวเร็วมาก
ใกล้แล้วแปดสิบเปอร์แล้ว
แพทไปเร็วไปไปไปบ้าค่อยไปไปก่อนไปก่อน
เตรียมหาเตรียมหาปะโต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  ย่า
ใครวะ ไอแพทว่ะลุง
โอ้
โนวันว่ะ
โนวันเฮียแล้ว
โนวัน ปล่อยเลยเขาตาย
เดี๋ยว
ตายเลยตายเลยตายแล้ว
แล้ว ไปเปิดเลย
ตายแล้ว
เรียบร้อย
ชิปแม่งอยู่ใกล้ๆ
ลุงหาอะไรถ้าขอบประตูแพงลุงไม่ตามล็อกกำแพงหาตามกำแพงนะฮะมีประตูหนึ่งผมออกไปก็ได้นะ
เดี๋ยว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  มันมันมันมาทางนี้อยู่
ตามหา
ตามรอยกูด้วยนั่น เห็นกูบอกว่าตะกี้
ลุงอย่าลงเห็นนะ
เห็นว่ะ เห็นเห็นเห็น อุ้ยอุ้ย
วิ่งขึ้นแล้ววิ่งขึ้นให้ลงวิ่งขึ้นมาให้ได้ขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นดิวิ่งขึ้นเลยวิ่งขึ้นหาที่ขึ้นเลย
ขึ้นบ้านแล้วเรามาตามหลังกูอยู่
ถ้าลุงไม่ขึ้นลุงจะเจอทางออกไหมล่ะ
อ้อ
นั่นไง ไปละงานนี้โชคดีครับลุง
อย่าทิ้งกู
ลุงมันมีโนวันกูก็ไม่อยู่
<laughs>
ผมวีพีด้วยกูไม่ช่วยลุงกูไปละ โชคดีครับลุง
quest กูเล่า โอ้ยมันโกรธ
ฆาตกรเลี้ยงไม่ติดแหละ
แม่ง วี พี ด้วยลุงกูช่วยไม่ได้จริงๆกูลงไปกูก็ตายนะ
บอกเลยว่ามันแค้นมาก
ยิบ